สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ เมื่อเรานึกถึงเรื่องราวของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ฟังดูมีแต่เรื่องน่ากลัวฟังดูมีแต่ความรุนแรงนะคะวันนี้รายการสิทธิวิวาทะขอนำเสนอเรื่องราวของชาติพันธุ์มาลายูในสังคมไทยจากคำบอกเล่าของพี่น้องมาลายูเองบวกกับมุมมองของนักวิชาการซึ่งเป็นไทยพุทธค่ะเรื่องราวน่าสนใจมากเลยนะคะแต่ก่อนอื่นเราไปดูสกู๊ปพร้อมกันก่อนค่ะ
ในขณะที่ทิศทางเพื่อยุติความรุนแรงใน3จังหวัดชายแดนใต้ยังสับสน สังคมต้องช่วยกันค้นหาความจริงใหม่เพื่อตอบข้อสงสัยที่ว่า ทำไมเชื้อไฟแห่งปฏิกิริยาต่อต้านรัฐจึงเกิดขึ้นและดำรงอยู่ คนมาลายูในสังคมไทยคือใคร ทำไมภาพลักษณ์ของเขาจึงถูกเหมารวมว่าเป็นผู้ใช้ความรุนแรง และความจริงชุดใหญ่ที่ว่าทำอย่างไรคนในสังคมไทยจะเข้าใจและพร้อมที่จะก้าวข้ามพรมแดนแห่งอคติ ทั้งยังมองเห็นคุณค่าวัฒนธรรมที่มีอัตลักษณ์ และศักยภาพของคนพื้นถิ่นที่สามารถเชื่อมร้อยกับพี่น้องมาลายูตลอดทั้งคาบสมุทร และครอบครัวใหญ่ของคนมุสลิมอีกกว่า300ล้านคนทั่วโลก สืบย้อนจากหลายบันทึกหลากที่มา พี่น้องชาวไทยเชื้อสายมาลายูมีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่เก่าแก่ มีอัตลักษณ์เป็นของตัวเอง มีวิถีชีวิตและวัฒนธรรมประเพณีที่ผนึกแนบแน่นกับหลักคำสอนศาสนาอิสลาม ชาวมุสลิมไทยเชื้อสายมาลายูส่วนใหญ่อาศัยอยู่ใน3จังหวัดชายแดนใต้ คือปัตตานี ยะลา นราธิวาส และบางพื้นที่ของสงขลา ที่เหลือจากนั้นกระจายกันอยู่ในกรุงเทพมหานคร อยุธยา ฉะเชิงเทรา และนนทบุรี วันนี้ที่มัสยิดในชุมชนมาลายูดั้งเดิมอำเภอสายบุรี มีงานเมาโละหรืองานเฉลิมฉลองระลึกถึงเดือนแห่งการประสูติของท่านศาสดามูฮัมหมัด ทุกคนในชุมชนจะมาช่วยงานกันอย่างคึกคัก มีการทำอาหารหลากหลาย ทั้งคาวหวานเพื่อเลี้ยงคนทั้งชุมชน หลังจากอ่านประวัติท่านศาสดา ขอพรจากพระเจ้า ทุกคนก็จะร่วมกินอาหาร ฝีมือของแม่ครัวรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ บ้างก็นิยมกินข้าวด้วยมือตามประเพณีเดิมของชาวมลายู เป็นวิถีอบอุ่นหล่อเลี้ยงลูกหลานตัวเล็กตัวน้อย ให้เติบโตขึ้นในวิถีเรียบง่ายและยึดถือสันติเป็นที่ตั้ง ภาษาคือลมหายใจของชาติพันธุ์ ภาษามาลายูเป็นอีกหนึ่งอัตลักษณ์ของที่นี่ พี่น้องมุสลิมไทยเชื้อสายมาลายูส่วนใหญ่ ใช้ภาษามาลายูถิ่นปัตตานีเป็นภาษาแม่ ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ถึงจะมีสำเนียงเสียงแตกต่างกันไปตามถิ่น แต่ก็ยังสามารถเชื่อมร้อยกับพี่น้องมาลายูในที่อื่นๆได้ อักษรยาวีเป็นภาษาเขียนของภาษามาลายู เด็กๆที่นี่จะเริ่มเรียนอักษรยาวีในโรงเรียนตาดิกา
การเริ่มต้นที่จะมีตาดีกาแต่ก่อนนั้นคนในหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านคนที่ไม่รู้หนังสือไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องศาสนานี่เขาจะมาเรียนกับผู้นำทางศาสนา แต่ก่อนที่จะมีตาดีกาก็คือมีการเรียนอยู่ในมัสยิดของประจำแต่ละหมู่บ้าน พอนานๆเขาก็พัฒนาเพื่อที่จะให้เด็กรุ่นใหม่ได้รู้ศาสนามากขึ้น ได้รู้ภาษาท้องถิ่นมากขึ้น
พร้อมๆกับการเรียนอักษรยาวี เด็กๆที่โรงเรียนตาดีกายังเรียนประวัติพระศาสดาและหลักคำสอนที่เด็กๆจำเป็นต้องรู้สำหรับการดำเนินชีวิต ก่อนที่จะไปเรียนอย่างจริงจังในระดับสูงขึ้น ที่ปอเนาะหรือที่โรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามหรือที่อื่นๆดินแดน3จังหวัดชายแดนใต้ อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติ มีเศรษฐกิจเจริญ เพราะมีท่าเรือที่สามารถติดต่อค้าขายทางทะเลกับนานาประเทศได้ ที่นี่พลเมืองเกือบ80%เป็นคนไทยเชื้อสายมาลายู พูดภาษามาลายูถิ่น นับถือศาสนาอิสลาม พึ่งพาอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขกับคนไทยพุทธและคนไทยเชื้อสายจีนมาแต่อดีตอันยาวนาน แตกต่างกันเพียงศาสนา แต่ศรัทธาหลอมรวม วันนี้เราหวังว่าความงดงามหลากหลายเช่นที่เห็น จะไม่ถูกผลักให้เป็นเพียงเรื่องเล่าในอดีต บันทึกเรื่องสั้น แผ่นดินอื่น ที่กนกพงษ์ สงสมพันธ์ เจ้าของรางวัลซีไรต์ปี 2539 สะท้อนความจริงที่ไม่ตายไปกับกาลเวลาที่ว่า ความผิดพลาดประการสำคัญของการพัฒนาแห่งยุคสมัยของเรา คือการพยายามดึงผู้คนออกจากผืนดิน แทนที่จะยืนยันให้พวกเขา รักผืนดิน ซึ่งพวกเขาผูกพันมาชั่วเวลานาน การทำให้พวกเขาลังเล สับสนต่อคุณค่า ซึ่งมีมาแต่เดิม คือหายนะอันแท้จริงที่จะเกิดขึ้นแก่ทุกกระบวนการและทุกด้านของชีวิต มาร่วมเปิดใจกว้าง ก้าวข้ามความแตกต่าง กับหัวข้อการสนทนา ค่า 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 มลายูในสังคมไทย ในรายการสิทธิวิวาทะ วันนี้
จากนี้ไปเชิญพบกับผู้ร่วมรายการทั้ง 4 ท่าน ท่านแรก คุณมูฮัมหมัดอายุบปาทาน คณะทำงานศูนย์เฝ้าระวังสถานการณ์ภาคใต้ ท่านที่ 2 รองศาสตราจารย์ศรีศักดิ์ วัลลิโภดม นักมนุษยวิทยาและโบราณคดี ที่ปรึกษามูลนิธิเล็กประไพ วิริยะพันธ์ ท่านที่ 3 รองศาสตราจารย์ดร.รัตติยาสาและ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ จังหวัดสงขลา และท่านสุดท้าย คุณรอมซีดอกอ กรรมการมูลนิธิวัฒนธรรมอิสลามภาคใต้ ใน ค่า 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 มาลายูในสังคมไทย กับรายการสิทธิวิวาทะวันนี้
ขอสวัสดีแขกรับเชิญทุกท่านเลยนะคะอาจารย์
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
คะ ท่านผู้ชมคะวันนี้รายการของเราเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะคะมีทั้งนักวิชาการที่พุทธแล้วก็เป็นนักวิชาการที่รู้เรื่องของมาลายูอย่างลึกซึ้งขณะเดียวกันเรามีเยาวชนนักศึกษาและสื่อมวลชน สิ่งที่เราอยากจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันวันนี้นะคะเราพูดกันถึงคำในสำนวนที่ถ้าออกเสียงเนี่ยฟังดูเหมือนกับไม่ค่อยจะดีนักแต่ถ้าดูจากตัวอักษรนะคะเราจะพูดถึงคำความเป็นตัวตนของมาลายูของวิถีชีวิตมาลายูนะคะว่ามันจะหมายถึงอะไรในคำแรกที่ปรากฏอยู่ในตอนต้นเรื่องนะคะอยากเรียนถามอาจารย์รัตยาก่อนนะคะว่ามาลายูถิ่นเนี่ยมาจากไหนแล้วความเป็นตัวตนวิถีชีวิตของมาลายูเนี่ยมันจะอธิบายยังไงที่ทำให้คนทั่วไปที่ไม่ใช่มาลายูเนี่ยค่ะได้เข้าใจวิถีชีวิตตรงนี้ค่ะ
ค่ะขอขอบคุณค่ะ ที่จริงแล้ว เราคงได้ยินคำว่ามาลายูเนี่ยสับสนกับคำว่ายาวี
ค่ะ
นะคะคนทางกรุงเทพหรือว่าคนทางในพื้นที่เองเนี่ยมักจะสับสนบางทีก็เรียกคำว่ายาวีบ้างมาลายูบ้างนะคะ ที่จริง ยาวีเนี่ยจะ หมายถึง ตัวอักษร
ค่ะ
ที่มลายูใช้แทนเสียงในภาษามลายู
ค่ะ
นะคะ แต่ทีนี้คำว่ามลายูเนี่ย ก็มีหลายคนให้ความหมาย บอกว่า บางคนก็บอกว่ามาลายูน่าจะแปลว่าผู้ข้ามฟากมาลายูแปลว่าผู้อพยพ มาลายูแปลว่าความคล่องแคล่วว่องไว
ค่ะ
แต่ที่น่าสนใจก็มีนักวิชาการท่านหนึ่งบอกว่ามาลายูนี่ออกเสียงคล้ายๆกับคำว่ามูลิยาและใกล้เคียงมากที่สุดถ้าเราว่ากันโดยภาษาศาสตร์นะคะเพราะว่ามาลายูกับมูลิยาเนี่ยมูลิยาแปลว่าประเสริฐเพราะนั้นถ้าบอก
อืม อืม